สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราร้อนแรงคลับ คาราคูร์ตตบสาวตุรกีฝากถึงแฟนลูกยางชาวไทย โปรดอย่าเข้าใจฉันผิด อย่างที่แฟนกีฬาลูกยางทราบกันดีว่าทีมตบสาวไทย อันดับ สิบสี่ ของโลกสร้างประวัติศาสตร์คว้าตั๋วเข้าสู่รอบนี้ได้เป็นครั้งแรก และมีคิวชนกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติตุรกี ดีกรีอันดับ ห้า ของโลก ท่ามกลางกองเชียร์นับหมื่นคน โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นอย่างไม่กดดัน ออกสตาร์ทได้ดีด้วยการได้เซตแรกไปก่อน แต่หลังจากนั้นเป็นทัพนักตบสาวเจ้าถิ่น ที่เริ่มจับจังหวะของตัวเองได้อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบ เอาคืน สาม เซตรวด พลิกแซงชนะสาวไทยไปอย่างสนุก สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน ตีตั๋วเข้ารอบ อย่างไรก็ดีเกมนี้มีไฮไลท์ที่แฟนวอลเลย์บอลจับตามอง นั่นก็คือแอคชั่นระหว่างการเล่นของ ฮิฟรา อาคาคูร์ต ตัวตบหัวเสาเจ้าของผมสั้นสีชมพูสุดจี๊ด ที่โชว์ฟอร์มตบได้อย่างดุดัน แถมออกอาการสะใจเกินเบอร์ทุกแต้ม จนสร้างความรู้สึกอยากหยุมหัวให้ผู้ชมเชียร์ทีมสาวไทย แต่ล่าสุดหลังจบการแข่งขันลูกยางสาววัย ยี่สิบสอง ปี ก็ได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ชี้แจงผ่านสตอรี่ในอินสตาแกรมของเธอเองทันที โดยแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ถึงแฟนชาวไทยที่รัก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีอารมณ์ร่วมระหว่างการเล่นกีฬา ฉันไม่ได้มีอะไรในใจต่อนักกีฬาที่ทรงคุณค่าของพวกคุณ ฉันรักประเทศของพวกคุณ และนักกีฬาของพวกคุณด้วย เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกีฬานี้